โอเคครับก็สวัสดีคนดูสวัสดีผู้ชมสวัสดี user ทั้งหลายนะครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่น Nakroth Nakroth บวกอาญากด solo rank ชิวๆไม่คิดอะไรยี่สิบกว่าดาว <coughs> พี่ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับ Nakroth พี่ก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมติพี่ได้ได้จับทีไรมันก็แบบสยองน้องกูตลอดนะพี่บอกไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวรอดูเลยเกมโหลดโคตรนานอ่ะอุ้ย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอ
โอ้โหที่เสียงเขาเกมโคตรดังอ่ะคนดูแม่งไม่ใช่นะเนี่ยอย่างเงี้ย
วี เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ขออนุญาตเลย Nakroth up สองนะครับอ่ะพี่ก็เอาเอาพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าพี่อาจจะไม่ได้ Nakroth เก่งมากแต่พี่ก็พอรู้ basic นาคอสโอเคไหมคนดูเริ่มอัพภาคสองมาปุ๊บแล้วเราก็ฟาร์มตรง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
buff ฟ้านาทียี่วินาทีที่ยี่สิบเจ็ดวิเราจะกดใช้ท่าสองเพื่อให้มัน ไอระยะ cooldown cooldown มันกลับมาพอดีกับไอ skill passive ของท่าสองประมาณนี้ครับน้องๆเทคนิคง่ายๆเล็กน้อย basic แต่ที่รู้กันคนเล่น Nakroth อะถ้ามึงเล่น Nakroth แล้วมึงยังไม่รู้เทคนิคนี้มึงมึงมึงก็ไม่ต้องเล่นเหี้ยไปเล่นตัวอื่นเชื่อกูน้องไปน้องลั่นเลยลั่นเลยลั่นเลยส่วนนี้อาญาก็มาช่วยหรือเปล่าไม่ช่วยโอเคไม่เป็นไรครับน้องเออถ้าสมมติเราเล่นอาญาหรือใครเล่นอาญาอย่างเงี้ยนะครับน้องๆต้นเกมพยายามอย่าเพิ่งขี่ป่านะครับไอ้ส้นตีนขอฟาร์มก่อนแล้วค่อยขี่มึงไปแบบไปช่วย carry ไปช่วย mage ดีกว่าไปช่วยแบบกลางเคลียร์อะไรเงี้ยให้มันเร็วๆอ่ะน้องโอเคไหมเฮียอย่าแบบอย่าเอออะอย่างเงี้ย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 เออแต่มันก็โอเคไม่แย่เท่าไหร่เพราะว่าอย่างน้อยเลนข้างไอ้ฮายากับเลนไอ้ตัวของบีแจมันก็ยังไม่ได้แพ้มากไงแต่ถ้าโดนโดน gank โดนกดต้นเกมอย่างเงี้ยโอ้มึงซวยนะอาญามึงทำอย่างเงี้ยใช่ไหมน้องคนดูน่าจะรู้กันจังหวะนี้พี่ก็ฟาร์มหลุมเล็กแล้วพี่ เห็นว่า creep กลางมันน่ามันน่าแท็กไงพี่ก็มาแท็กเลยพี่ไม่พี่ไม่สนใจพี่หิวเล่น Nakroth เราต้องแบบหิวเงินนะครับน้องๆถ้าเล่น Nakroth แล้วมึงไม่หิวเงินมึงก็มึงมึงก็เตรียมเตรียมตัวส้นตีนอะแค่นั้นเลยเฮียตัวแม่งกระจอกหมาแม่งต้องมีเงินเว้ย Nakroth อะพี่พูดจริงเลยจากใจเลยจากใจกอเก่ากอเก่าก็เฮียแล้วน้องๆประมาณนี้โอ้ยจังหวะนี้พี่มาช่วยไม่ทันว่ะคนดูโอ้โหแต่ไม่แต่แต่ไม่เป็นไรนะครับน้องๆพี่พี่ใช้ game sense game sense มันอยู่นี่ชัวร์ๆปุ๊บพี่พี่แจ๊ดปุ๊บพี่ตรงติพี่ติโซโล่คง solo queue อิว ไอ้เหี้ย มันลาดกูคนดูน้อง อาญามันลาดพี่ว่ะน้องใครเล่นอาญาก็อย่าลาดนะครับเออแต่มันก็เข้าใจได้แหละจังหวะมันต้องช่วย skill ไงใช่ป่ะคนดูอันนี้ก็เข้าใจได้อยู่โอ้ยเล่นบนอะไรเนี่ย โอ้ตอนนี้เกมตึงนะที่บอกไว้ก่อนยี่สิบกว่าทีเกมเนี้ย
ถูกโจมตี
มึงดูตาแฉะไอ้เหี้ยมึงเห็นเกมจบนานมามามากพอแล้วไงตอนนี้เกมเกมตึงบ้าง เดี๋ยวรู้แน่ macro late game เล่นไงอ่ะ
ยังไม่พร้อม
ฮะ macro ห้าสิบ เค อ่ะเดี๋ยวกูเล่นโชว์แค่นั้นแหละ ตอนนี้พี่ก็ ฟาร์มพี่ก่อนนะเพราะว่าไอตัว support เราเป็นอาญาเพราะงั้นเราจะโซนที่อะไรพวกนี้ยากเพราะงั้นเราต้องปล่อยมันนะ เราจะเราเล่นยากอ่ะพูดนี้ดีกว่ายิ่งยิ่งฝั่งฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยมี sup เป็นเทอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะจังหวะเราไปโซนที่ไป contest ตรงมังกรตรง dark อะไรเงี้ยมันก็ยากไงคนดูต้องปล่อยเขาไปนะทำอะไรไม่ได้อะพอเรา sup เป็นอาญาใช่ป่ะคนดู โอ้ยอีเหี้ยมรสุมเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ก็ดาวตรงดาวตกเต็มไปหมดเลยอย่างน้อยเราก็ยังได้ฟ้ามานะไม่แย่ตอนนี้พี่ก็เคลียร์กลางก่อนนะพี่ก็ค่อยไปปิดนะ พี่แจมาแล้วพี่แจชนตรงกลางไงแต่ว่าเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้กันไงไอ้เหี้ยบาจ้าแม่งโคตรโกงอ่ะโอ้ ไอ้เหี้ยไอ้ที่ จี เอ็ม พวกเขาแม่เขาแบบปรับเกมมามึงเคยไปลอง test ระบบกันไหมวะไอ้เหี้ยมึงปรับตัวเหี้ยอะไรมามึง test ระบบก่อนว่าตัวมึงโกงไปหรือเปล่าแล้วแล้วเนี่ยมึงต้องมานั่งแก้อีก ไอ้ตัวมึงโกงไปไว้น้องไอ้เหี้ยมีทั้งดูดมีดูด damage อันตรง ulti เป็นอมตะอมตะดีนะอย่างน้อยมันแก้ bug อะที่ไอ้ bug ที่เวลา bug มันดูด damage แล้วมันแบบเวอร์อะเวสี่พันอย่างเงี้ยไปเล่นกับพ่อไปเล่นกับแม่นะครับน้องเวสี่พันต้นเกมอะใช่ป่ะคนดูตอนนี้พี่ก็เอา dark นะเพราะว่าเราเสียมังกรไปแล้วแล้วก็ต้องเอา object คืนนะไม่งั้นมันจะเสียเปรียบเกินไปนะคนดู ประมาณนี้เลยเออมาจ้าอีกแล้วเนี่ยโอ้ยเห็นวิญญาณหลอนเฮียมาจะเอากูให้ได้เลยแต่วันนี้พี่ก็ไม่สนใจนะพี่รอ dash แล้วไว้ ulti แล้วก็ทำการ smite ลานะปุ๊บชิวๆไม่เห็นไรนะเขาเป็นตัวที่จังหวะล้าจังหวะจังหวะอะไรจังหวะโฉบไปเอาลา object อย่างเงี้ยมันง่ายนะคนดูคือเราโฉบเข้าไปแล้วก็แค่กด smite แล้วเราก็กดโฉบออกอ่ะเพราะงั้นเล่น Nakroth เราพยายามเล็ง smite ให้ดีนะคนดูประมาณนี้เพราะตัวมัน มีโอกาสในการรับเลยพี่โซโล่คง solo queue โอ้โหมันเยอะไปอะดิพี่ตายยังวะเนี้ยโอ้โหพี่เจตะคิวสองว่าคนดู โอ้ตายเลยว่ะเดี๋ยวพี่ตัดตัดตัดไปเลยนะครับน้องๆตัดมาจังหวะนี้นะพี่ก็กลับมาฟาร์มแล้วไงโอ้ยเยอะมาถึงกูก็ตายเลยว่ะน้อง Nakroth ต้นเกมมันจะตายนะพี่บอกไว้ก่อนถ้าโดนถ้าเราตายปุ๊บนะแล้วเราโดนเวทเราโดนเวทฟ้าโดนเวทป่าคืนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมึงเอ้ยยับแม่ยับแบบกูพูดเลยคือเราโดนเวทแม่งไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าไอ้ทรัพยากรที่เราต้องไปฟาร์มเพิ่มอ่ะมันจะมันจะไปแย่งกับพวก creep ในเลนไงทำให้เพื่อนมันก็ได้รับผลกระทบด้วยไงคนดูถูกไหม วันนี้ที่แบบเวลา Nakroth อยากตายต้นเกมอ่ะพยายามเอาตัวรอดดีกว่ารักษาตัวรอดไปยากคนดีกว่าครับน้องอย่างน้อยเราไม่ได้เราก็ไม่เสียเวทใช่ไหมล่ะคนดูอย่างที่พี่ก้อนตรง ulti เดี๋ยวพี่แจมันปุ๊บทำ combo โอ้โหดูดิไอมาจ้ามันจุกอะคนดู solo queue เป็นไงโคตรเฟี้ยวอะ Nakroth อันนี้อันนี้พี่เล่น Nakroth skin Evo นะครับน้องๆโอ้ยเชี่ยพี่แจมันเป็นปะวะ โหยเออโดน คีลงคีล่ามันมุดมายงมาเหยียบโอ้ยคนดูไอ้เหี้ย พี่ว่าแม่งไม่ใช่เด้ออย่างเงี้ยอะไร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 มั่วหรอมั่วหรอเก่งแต่กับบีแจนะมึงอ่ะไอ้เหี้ยเจอกูก็ร้องไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยฮะคีล่าน้อง <laughs> ไงล่ะตอนนี้พี่ก็ใช้วาร์ปนะครับวาร์ปไปกันป้อมกลาง นี่เราต้องเออหลบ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 นี่ reflex ไวลง reflex วัยรุ่นแค่นั้นแหละ อายุยี่สิบเอ็ดก็ยังมีรีฟง reflex นะครับน้องพี่ก็ยังไม่แก่เด้อ เหี้ย นี่อย่างนี้พี่ก็มาเก็บไอตัวแบบแบบแดงนะตอนนี้ก็ไม่ก็ไม่มีอะไร Nakroth เล่นพยายามฟาร์มมาก่อนนะครับต้นเกมแบบให้เราพอมีของให้เราพอแบบ burst ตัวบางๆได้อะไรเงี้ยค่อยเล่นนะถ้าเราไปเสี่ยงเล่นโดยที่เราแบบยังไม่มีของอ่ะมันก็จะเสี่ยงตายไงคนดูถูกไหมเหมือนที่พี่บอกพอเราตายปุ๊บเกมเกมเกมป่ามันก็จะเสียตรงไงถูกไหมคนดูมันก็โดนเวทบ้างโดนต่อนู่นต่อนี่บ้างอ่ะนั่นแหละคนดูประมาณนี้ เล่น Nakroth ไม่ยากฟาร์มไปแล้วก็ยกเออ Nakroth เป็นตัวที่มันมี mobility สูงนะครับ mobility แบบหมายความว่าพวกกับ skill เคลื่อนที่เคลื่อนที่อะไรเงี้ยจังหวะเวลา rotate เวลาของการ rotate มันน้อยเพราะงั้น พยายามรีบเอาอะไรไปฟ้าอุ้ยเหี้ยถ้าโดนร้านนี้สัตว์ เหี้ยกูร้องอ่ะกูกดยอมเลยกูโยนด้วยกูไม่สนใจอ่ะไอ้เหี้ยอย่าเล่นทำน้องๆห้ามโยนนะห้ามโยนนะเราเสียฟ้าหรือเราโดนโดนเวทป่าโดนเวทเหี้ยเรายาอ่อนอย่างเงี้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปยงไปโยนมันทุเรศครับน้อง ก็ประมาณนี้ครับน้องพยายามแบบเนี่ยหาโอกาสไปฟงไปฟาร์มนะครับน้องเล่น Nakroth ตัวพวกตัวพวกตัวที่มันเราถึงง่ายๆพยายาม split push ให้เพื่อนอะไรเงี้ย โอ้มาจ้าหวานเจี๊ยบโมเยลหวานเจี๊ยบโมเยลกินกินมันหอมกินมันหอมเอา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 มันจะไม่ ulti หรอเฮ้ยให้ยาอะไรเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้กูปวดหัวกูปวดหัว อะไรวะคุณดูห้ายามันไหวหรือเปล่าวะดักกระจายไม่โดนเลยเมื่อกี้อ่ะโอ้ เลยมาจ้ามังรอดเลยแล้วเกมแม่งก็โอ้บนยับเลยคุณดู ทำไงอ่ะโอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊ผมโดนเหยียบอีกอะ โอ้นี่ป้อมกลางไม่แตกไอ้เหี้ย โอ้ยเหยียบอะไรเหยียบอะไรจะมึนหรอมึนหรอมึนหรอพวกเหี้ย คุยเหมือนเก่งไม่ได้เก่งสมาหรอพวกเหี้ยเนี่ย โหคนดูเกมแม่งเริ่มเสียทรงแล้วว่ะ นี่นี่แหละนี่แหละเนาะแล้วตอนพี่เข้ามาแดกเนี่ยโอ้โห เชื่อพี่ยังถ้าจังหวะเมื่อกี้นะเรามีของมีโจกงมีจอกเกาะดาบลงดาบแดงโอมิโอมิอามันตายแล้วเนี่ยตรงนี้โอ้โหแล้วลังกันไปแล้วลังกันไป damage เหลือหนึ่งเชื่อกูรอดได้ไงเนี่ย โอ้ยบารมีอาญาว่ะคนดูเฮ้ยรับสมัครสกอยนะครับใครอยากเป็นอาญาประจำตัวผมบอกได้นะครับผมไม่เอานะเฮียอาญาตัวโง่สัตว์ แค่เลยเฮีย โอ้ยดีนะกันได้เอออันนี้เป็นส่วนบุคคลนะครับคือผมไม่ค่อยคือผมเป็นป่าที่ไม่ค่อยชอบเล่นกับอาญาครับคือมันแบบ ไม่รู้ดิมันแบบมันแบบความหวังอะคนดู get ไหมพอเหมือน มี sup มีแบบหนึ่งมีคนหนึ่งคนมาแบบทุ่มทุกอย่างให้เราอย่างเงี้ยมันแบบมันแบบความหวังอะทุกคน get ไหม ถ้าเราพลาดหรือเราทำที่อะไรแบบแย่ๆอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วแบบเกมมันเสียเพราะเราอะ get ไหมคนดูเพราะแบบเพราะแบบมันจะมีหนึ่งคนที่มันเอาทุกอย่างมาให้เราอะมันเลยแบบเฮียมันเลยเล่นไปกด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  มันเลยเล่นไปกดดันตัวเองไปครับน้องพี่เลยไม่ค่อยชอบให้แบบมีอาญาบนหัวพี่นะมันแบบนั่นแหละมันมันแปลกๆอะ เอ้ยอุ้ย จังหวะนี้พี่เข้าไปเออแล้วก็เวลาเล่น Nakroth เจอพวกตัว sup อะไรพวกเนี้ยพวกพวก sup ที่มันมีซีซีเราอย่าพยายามไปเล่นกับมันตรงๆนะครับน้อง ไม่งั้นจังหวะเราแดเข้าไปอย่างเงี้ยเราโดนมันขัดนะ มันจะทำให้เรามีโอกาสตายนะ โอ้ยกดยอมอะไรอ่ะมึงทำเกมตามหรือมึงกดยอมมึงบ้าปะเนี่ยคนดู มึงอย่าไปหาทำนะเว้ยไอ้จะทำเกมเสียแท้ๆ โอ้ยจะชนะยังไงเนี่ยทุกคนทุกคนทุกทุกคนเห็นภาพไหมครับตอนนี้ผม no picture อ่ะผมไม่เห็นภาพเลยอ่ะผมไม่มีภาพในหัวเลยที่มันจะกลับมา เชื่อไม่เหมือนอนาคตไม่เหมือนอนาคตของประเทศไทยเลยคนดูมืดจัดจังหวะนี้โคตรมืดอ่ะ เย้ยมืดแปดด้านอ่ะทำไงดีวะคนดูโอ้ยเย้ยเอออะไรมั่วมั่ว solo queue เอ้า โอ้โดนล้านไอ้เหี้ยดูดิคนดูผมโดนล้านอ่ะตอนนี้ผมได้โบเคนนะเออแล้วก็เล่น Nakroth ถ้าสมมติเจอตัวซีซีอย่างเงี้ยเราพยายามออกรองเท้ากันซีซีนะครับน้องเราอย่าไปฝืนโชคชะตาออกแบบไม่มีรองเท้านะ เอาเว้นเกมนำเกมนำจริงๆอ่ะมันค่อยออกแบบไม่มีรองเท้าอ่ะ โอ้ยยังเงี้ยน่ากลัวเวลาเล่น Nakroth ก็พยายามนะครับโฉบกดสองโฉบหนึ่งแล้วก็หนึ่งออกนะ เล่นง่ายๆ basic ไม่ต้องเล่นท่ายองท่ายากหรอกอุ้ยวิจันคนสวยเชี่ยเล่นโคตรดีวิจันน้องอะไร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 มึงมึนนะมึงมึนหรอโซโล่คง solo queue เอ้าลิเลียลิเลียมันได้ kill หรอ เอ้า อาญาได้ kill อีกแล้วหรอโอ้โหอาญามันรวยมันรวยกว่ากูอีกมั้งอาญา ประมาณนี้ครับน้องตอนนี้พี่ก็เอาฟ้าก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกันบนเพราะยังไงพี่รู้สึกว่าพี่หิวฟ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่รู้สึกว่ายังไงบนอ่ะถ้าสมมติ creep มันได้ชนยังไงป้อมก็แตกอยู่แล้วเราไม่มีทางตีไอ้เหี้ย creep เนี่ยตัวใหญ่ตายทันอยู่แล้วอ่ะพี่ก็เลยเอาฟ้าแล้วกัน ตอนนี้ครับน้องๆเราพยายามเอาพวกงงหาพวกเงินมาคืนนะครับแล้วก็เนี่ยออบจงจะเก็บแล้วก็จะเก็บก็เก็บนะครับน้องๆจังหวะที่ไอ้ฝั่งตรงข้ามเขาตายหรือฝั่งตรงข้ามเขาต้องไม่รีอะไรเงี้ย เราพยายามคอกับเพื่อนให้แบบจังหวะเซอร์ไพรส์รีบบงรีบ burst พวกกับ object อย่างเงี้ยมันดีไงใช่ไหมคนดู ได้ออบจง object ฟรีอ่ะใครๆก็ชอบของฟรีกูก็ชอบใช่ไหมล่ะแต่เป็นของฟรีที่มันดีหน่อยนะถ้าเป็นถ้าเป็นของฟรีที่เหี้ยอย่าเอามาให้กูนะพูดจริงเลยไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนให้ขยะกูมาไอ้สัตว์ มามาน้องจังหวะนี้พี่ก็มุดเข้ามาไม่เจอใครนะถ้าจะเทกูแตกเอาจริงๆเอาตรงเลยจังหวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยพุ่งมายังโง่เลยแต่ก็นั่นแหละพี่อ่านเกมมาแล้วไงว่าเทมันอยู่บนอ่ะใช่ไหมล่ะคนดูอะไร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 ก็ตามอย่างกูตัด wave ครับคนดูตัด wave ครับคนดูแล้วก็ดันโอ้โหได้ของแถมเป็นเทนไงไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อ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  โอ้ย ไอ้เหี้ยบีแจมันเล่นเป็นเป้าวะ โอ้มันเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอคนดูบีแจมันเล่นได้เหรอวะมันทำจับจังหวะเมื่อกี้เออเฮ้ยคีร่าจะเอาเหรอจะเอาเหรอกูงัดนะกูงัดเด้อกูงัดเด้อเดี๋ยวนี้ก็เคลียร์ล่างนะครับน้อง เจคีร่าเราไม่ต้องกลัวนะเรามีอาญาบนหัวมันหนึ่งเราสองอะทำไมอะกูคนเยอะกว่าแค่นั้นแหละ หน่อยก็ก็นั่นน่ะเกมตามแล้วมันทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะอะมันต้องเนี่ยสปิดพุงสปิดพุทเก็บงงเก็บเงินไปก่อนนะครับคุณดู เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 โดนกูเด้อโดนกูเด้อเอ้า ทำไมอะได้คิวเฉยอะอะไรอะใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย งงว่ะคนดูโอ้ยอย่างนี้ผมได้จับแดงนะเงินผมโคตรไหลมาเฮมาบารมีแท็กคีเพื่อนอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรภูมิใจอ่ะทำมาด้วยตัวเองไม่เคยเกาะใครดังนะครับคนดู อย่างนี้ผมก็ทำร่างต่อนะ เนี่ยเห็นไหมเราพยายาม split พุง split push นะเราพยายามมอง map อะแล้วก็ดูว่าไอ้เหี้ยเขาอยู่เขาเฮ้ยเชี่ยเขาโผล่กลางเยอะว่ะอาจจะอาจจะไม่เห็นเทนแต่เราก็อนุมานไปเองว่าเทนมันก็คงอยู่กับ carry อยู่กับ mage แหละมันคงไม่แยกเดี่ยวใช่ปะล่ะคนดูอะไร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 มึงมั่วเหรอมึงมั่วเนี่ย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 ไอ้ที่พวกเกมนำแล้วมึงเล่นลึกอะโง่ตายซะสวะเหี้ยเกมนำเกมนำดีไม่ชอบไงเสือกชอบแหลมหลุดเดี่ยวโรนดงหลุดเดี่ยวโรนโดอยาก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 จะมีช็อตมีอยากจะมีชงมีช็อตติ๊กตงติ๊กตอกอะไอ้โง่ เล่นอย่างเสี่ยวเลยจะมาเอามา act อยู่เลนกลางใช่ป่ะคนดูพวกนี้อย่าไปหาทำนะเว้ยน้องเกมนำต่อให้เกมนำเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอ่ะมันก็จะไปหาแยกเดี่ยวโรนโดเขามีแบบสกง skill มาปงมาปงปิดได้เว้ยน้องใช่ไหมเพราะงั้นเราเล่น safe ดีกว่าน้องเกมนำเราก็แบบพยายาม บีบพื้นต้องบีบพื้นที่ขึ้นบนขึ้นบ้านอย่าไปหาแยกอย่างนั้นเว้ยตายไม่รู้ตัวเด้อ อ่ะจังหวะเมื่อกี้พี่ก็ได้ object object นะครับเหมือนที่พี่บอก เรามีโอกาสเรามีโอกาสไหนที่เราสามารถเซอร์ไพรส์เปิด dark ได้เปิดมังกรได้แล้วก็เปิดไปนะครับคนดูมันก็ดีไงใช่ปะล่ะเหมือนที่พี่เคยบอกทุกรอบนะ บอกแล้วบอกอีกอ่ะจำเข้าเซลล์สมองบ้างนะพวกขี้อ่ะ คุย โอ้ยมันอยู่เลนกลางจังหวะนี้หวานเจี๊ยบโมเยลหวานเจี๊ยบโมเยลหวานเจี๊ยบโมเยลขออนุญาตบวกนะครับคนดู จังหวะนี้พี่ก็เล็งนะพี่พี่เล็งตัวบางๆนะพี่พี่พี่บอกตรงว่าพี่ไม่เอาเทนนะพี่บอกไว้ก่อนพี่เอานี่ตัวบางๆกินง่ายๆ clean clean กันไป clean clean กันไปจังหวะเนี้ย โอ้ยเลยที่มาจ้าแม่งกดนี่อันตรงติเอ้ยเฮ้ยเสียเสียแข็งนะเสียแข็งนะเสียแข็งนะหำคงหำแข็งเด้อ แล้วพี่ก็ปล่อยดาวบ้างนะเพราะว่า พี่จะเอามาฟ้าแล้วพี่ก็ไปเคลียร์บนต่อแต่ถ้าอย่าง map อย่างเงี้ย map มันยังมืดอยู่อะพี่ก็ยังไม่รีบไปเคลียร์บนนะต้องเนี่ยพยายามฟาร์ม creep ก่อนแล้วก็รอ สักแป๊บนึงเนี่ยเห็นไหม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  นี่ไงโอ้ยเกือบตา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 ยที่พี่ไม่เข้าสุดเพราะว่าพี่รู้นะว่ามันมี ulti ไอ้เหี้ยมาจ้ายังไงถ้าเข้าสุดไปแล้วเราเสีย skill เผื่อเขามีตัวมาซ้อนไงแล้วก็ตายไงแต่ถ้าเขาไม่เห็นพี่เอาเด้อไอ้เหี้ยมาจ้าตัวโง่อย่างเงี้ยอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อตัวมึงเก่งจริงนะตัวมึงมึง buff มาแต่กูมีอาญาบนหัวไงพลังสก้อยอะอะไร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 บนสองเลยเหรอเยอะจัง โอ้ยเทมันจิตสัมผัสแบบคนดูมันรู้อะมันรู้มันรู้แกผมอะแล้วผมซิกแซกไงซิกแซกก็เฮียแล้วจะตายอยู่แล้วเนี่ยยี่บอกซิกแซก โอ้คนดูครับคนดูครับผมลาแล้วครับคนดู ตอนนี้ผมรอตัด wave บนนะแล้วผมก็นี่อาญามันมีบริการฮิวไงมันออกเชื่อมตรงเชื่อมจิตไงเฮียเอ้า โอ้แต่ก็ยังดีเทหนึ่งหนึ่งไม่เป็นไรครับน้องๆเราต้องให้กำลังใจเพื่อนนะครับถึงต่อให้ลับหลังเราจะด่าแม่งแต่ว่าในเกมเราต้องให้กำลังใจกันใช่ไหมคนดูเฮีย แม่งอยู่ก็ตายกูเหลือจะเชื่อแต่ก็น่าจะ trade น็อกเมื่อกี้แหละ trade มาหนึ่งหนึ่งได้ก็โอเคครับน้องต่อไปพี่ก็เหมือนเดิมนะทำ split split พง split push นะในลงในล่าง ชิวๆไม่คิดอะไรของพี่ก็เหมือนเดิมครับน้องหางงหาเงินไปปงไปโปะโปะหนี้โปะสินนะหางงหาเงินกันหน่อยเอ้ยมั่วมั่วมั่วตอนพี่ก็งัดตอนพี่ก็พี่ก็พี่ก็ตรงติอู้ยมันมันเอากูตายเหรอมันจะเอากูตายเหรอแต่กูมีอาญาให้คนดูแค่นั้นแหละพี่ก็จะฟรีล่างนั้นอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็รีบใช้สกิล skill ที่มีหนีออกมาจากไอ้พวกที่มันมาปิดเรานะ แต่วันนี้พี่ก็เซตเคียวออกไปสับจังหวะพี่ตายเกิดนะ ไงคนดูน้องๆทุกคนก็พยายามฝึกนะครับเล่นสับโอ้ยเหี้ยยิรุเมียไอ้สัตว์แม่ง โอ้พี่ใจมันขี่รถอีกแล้วว่าคนดูคนดูว่ามันจะตายเองไหมหรือว่ามันจะได้เขาวะ พี่ว่าแม่งเสี่ยงไปเว้ยเออน้องกลับไปหาบวกมั่วซั่วเลยเว้ย สกอร์สิบหกสิบหกก็จริงเว้ยแต่แบบ space ในการเล่นเราน้อยอ่ะใช่ไหมคนดูป้อมเราแม่งเสียเกือบหมดแล้วอ่ะเหลือป้อมกลางป้อมเดียวอ่ะป้อมนอกนะ เฮียอ่ะพูดถึงเมื่อกี้ต่อก็คือน้องพยายามฝึกสับของนะครับ เวลาน้องน้องลองคิดนะถ้าสมมติเรา มีความสามารถในการสับของเงี้ยเรามีทั้งเกิดมีทั้งแข็งมีทั้งเขียวเงี้ยถ้าเราสับเป็นอ่ะโอ้โหยื้อชีวิตได้โคตรนานอ่ะคนดูถูกไหมแล้วแล้วระหว่างทางที่เรายื้อชีวิตอ่ะคูดง cooldown skill เราอาจจะกลับมาไงเพื่อนผมเพื่อนเราอาจจะเติมทันไงถูกไหมคนดูเพราะงั้นน้องๆก็ฝึกไว้นะครับน้องเป็นแบบพี่ว่าตอนนี้เมื่อก่อนมันอาจจะเป็นเทคนิคที่แบบชั้นสูงหน่อยนะที่แบบ rank สูงเขาทำกันแต่ตอนนี้พี่ว่า พวก rank คอน ซูอะไรก็น่าทำกันเป็นปกตินะพี่ว่าเพราะมันมันแบบเป็น skill basic ไปแล้วอะ get ไหมคนดู ใช่ไหมล่ะเหมือนอย่างเหมือนเหมือนอย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเราเล่นกันอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ค่อยได้อ่านเกมอ่ะอ่านเกมมันอาจเป็นสำหรับพวกแบบ rank สูงๆหน่อยแต่สมัยนี้ก็เป็นไรอ่านเกมกันกันทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคนดู อันนี้ก็เหมือนกันทำน้องเป็น skill ที่แบบพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีแล้วอ่ะถ้าสมมติมึงจะขึ้น rank สูงๆหน่อยอ่ะ มึงขึ้นคอนมาเขาก็สับเกิดกันเป็นแล้วมั้งไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะแม่งสับสับสับไม่ยากหรอกมันอยู่มันอยู่ที่ว่ามึงจะฝึกหรือเปล่ามึงหลุดอะไรของมึงมึงรั่วมึงมึงรั่วเอลสูน้องเอลสูน้องโอ้โหไอ้พวกไอ้พวก carry ที่มันไม่อยู่ใกล้ roam นี่มันโง่นะคนดูผมบอกไว้ให้เลยไอ้เหี้ยเกมลงเกมนำแล้วมึงจะมาเสลอเล่นแยกลงแยกเดี๋ยวมันมันไม่ได้เด้อแต่ก่อนนี้พี่ก็ซิกแซกไปนะลงหลบหน่อยลงหลบกันหน่อยลงหลบกันหน่อยอะไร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 กูมากับฮายาเว้ยอุ้ยเกือบตายนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย คนดูว่าไงตัวโหดบ้า Nakroth พี่ว่าโหดนะถ้ามีอาญานะไอ้เหี้ยแต่ถ้าตัวเดี่ยวๆแม่ง ไม่รู้ว่ะ พี่ว่าตัวอื่นมันเก่งกว่าวะหลังๆอ่ะพี่ไม่รู้สึกว่า Nakroth มันขนาดนั้นแล้วอ่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบเอ้ยประกันป้อมก่อนอีเหี้ยคนดูกลับไปกันหน่อยเออน้อง วีจงวีแจนอายงยากขึ้นหัวพี่มันน้องเดี๋ยวพี่กลับไปกัน ขึ้นหัวมาดิอาย่าน้องโอ้ยอาย่าแม่งไม่รู้มือเลยว่ะคนดูมันจะลงทำไมวะ แม่ง ตอนนี้พี่ก็เปิด dark นะครับน้องแต่ว่าทุกตัวในเกมตอนนี้ถ้าเราเปิด dark solo อ่ะมันไม่มีนะป่าที่มัน solo dark สิบห้าได้อ่ะ dark ที่มัน solo god ได้มันมันไม่มีนะครับเพราะงั้นเพราะงั้นช็อตนี้พี่ก็โง่เองครับน้อง อย่าถือสาพี่เลยพี่ก็คิดว่าพี่จะเซอร์ไพรส์แล้วก็ให้ฮายามาไงแต่ฮายามันก็จะจะตายแหละไม่ตายแหละใช่ปะล่ะคนดูเพราะงั้นเราก็รีนะครับน้องอย่าไปสรรหาเปิดเลยปัญญาอ่อนไอ้ที่จะตายเอาจะเสียเกิดฟรีด้วยไอ้เหี้ยจริงๆเมื่อกี้ใช่ปะล่ะคนดู ตอนนี้พี่ก็เช็คเลยนะพี่ไม่สนใจเพราะว่าพี่มีเกิดพี่มีทุกอย่างโอ้พี่แจมันเอาอีกแล้วว่ะดูมันดิไอ้เหี้ยมันโอ้มันดิบมันดิบรถไปไหนของมันอ่ะเอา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 วนแบบ วนเป็นควายเลยไอ้เหี้ยเอ้ยวันนี้เราก็ไปซ้อมมันหน่อยนะคนดูเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะงอนเดี๋ยวมันจะงอนนะไปรับมันหน่อยตอนนี้พี่ก็ได้โอ้โหเป็นไงล่ะ แล้วพี่ก็ติออกมาจังหวะนี้โอ้โหเป็นไงคนดูละคร late game มันโหดมากแล้วเนี่ยโคตรเวอร์อะแต่ว่าจะเหลี่ยมคิดดูแล้วกันไอ้เหี้ยกูผ่านอะไรมาบ้างอะ เหี้ยแผลเต็มหลังอะแค่นั้นเลยตาเนี่ย โคตรหน่วงอะ อุ้ยเหี้ยหรือว่า อันนี้ก็มากันล่างนะกันปองกันป้อมนะครับคนดูน้องๆ เราพยายามกันบ้านอย่างนี้นะเราพยายามดู map นะถ้าเพื่อนเราไม่กันเราก็ต้องมากันไหนพวกที่นี่มันเชื่อใจอะไรไม่ค่อยได้ว่ะพวกที่นี่มันยิ่งโง่ๆอยู่ น้องพยายามมีอีโก้นะครับน้องเชื่อว่าน้องเก่งที่สุดในเกมเว้ยน้องมันมันทำให้น้องมีความมั่นใจในการเล่นเชื่อพี่น้องเล่นป่ามึงต้องมีความมั่นใจเว้ยมึงอย่าติ๋มอย่างโง่อย่าเลื้อนกูไหว้ละ ตอนนี้ก็ไป ดักตรงฟ้านะครับเพราะว่าพี่กะว่าไอ้กีฬาฟาร์มอยู่แต่มันเดินช้าไงมันก็ยังไม่ฟาร์มฟ้า ตอนนี้พี่รัดไม่ได้ลาดว่ะเฮ้ยเอ้ยแม่งไม่กล้าว่ะใจกูไม่กล้าว่ะกลัวโดนโดนเหยียบสวนเลยแม่งตายเองอะดิเมื่อกี้ใช่ปะล่ะคนดู ตอนนี้พี่ก็ฟาร์มไปเหมือนเดิมครับชิวๆตอนนี้มันน่าจะเปิด dark นะเพราะงั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่าได้แล้วก็ไปไม่ได้อยู่แล้วอะเราคนไม่พออะแล้วก็อีกอย่างเราไม่มีแทงอยู่แล้วอะไปยังไงมันก็ไม่มีคนเปิดอะต้องไปให้บีแจเปิดอะซึ่งบีแจแม่ง รั่วแม่งออกมันออก damage อะใช่ปะล่ะคนดูเฮียมันจะแทงได้นานแค่ไหนกันเชียววะ โอ้มึงว่ามึงว่ามันรู้ไหมคนดูเอ้ย อะไรอะไรอะไรกูว่ากูพลาดแล้วนะเว้ยไอ้ที่นี่ก็ยังก็ยังมาให้กูฆ่าต่อเฮียเอาอะไรอะไรกูมีเกิดครับมีเกิดครับอุ้ยพี่ดูพี่นึกว่าพี่ตายนะเมื่อกี้พี่เลยจะสับของ แต่ว่าพี่รอดไงคนดูสวยอาญาอาญาที่เล่นดีต้องอย่างนี้นะครับน้องเห็นป่าโลปุ๊บมึงไปเติมคนอื่นเลยถ้าเลือดมึงยังมี mana มึงยังมี skill มึงยังมีเล่นอ่ะไปเติมคนอื่นเลยครับน้องเดี๋ยวค่อยมาขี่พี่วันหลังใช่ไหมคนดู ไม่ใช่แบบมึงจะเกาะป่าเกาะแบบเกาะทั้งวันอ่ะเกาะเป็นปิงไม่เอาเด้อ ใช่ป่ะคนดู โอ้ยโอสุอะไรโดนเซิร์ฟยังแหลกกระแตกไอ้เหี้ยโอสุแม่งดักกูแต่โง่ไงกูมีเคียวเป็น <laughs> ไงล่ะช็อตเมื่อกี้ถ้าไม่ถ้าพี่ไม่มีเคียวสับเคียวพี่แตกนะ พี่จะไม่ได้ไอ้เหี้ยเอลสุนะเป็นไงคนดูไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยอย่าไปหาเล่นนะเว้ยเสลอเล่นนะเว้ย carry แยกเดี่ยวอย่างเงี้ยน้องจังหวะนี้พี่ก็เอาป้อมกลางคืนนะเพราะงั้น เพราะงั้นพี่ก็ไม่สนใจจังหวะเนี้ยพี่ก็เอาป้อมคืนเลยละการแต่พี่จะจบนะพี่จะฝืนจบพี่สับพี่ขายแล้วพี่ออกนี่ละเดอะบงเดอะบีทพี่จะตีบงตีบ้านเอาพูดตรงเลยเมื่อกี้เอออุ้ยจะตายก็ตายก็ตายเจ็บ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 เอ้ยมีเคียวโอ้โหดูดิเห็นไหมสับเคียวไปกันทุกคนนะเออจังหวะเมื่อกี้ที่พี่ออกเดอะบีทนะเพราะว่าพี่พูดตรงเลยพี่ลนเหมือนกันพี่ก็ไม่รู้จะออกอะไรพี่ก็เลยจะออกเดอะบีทเจอเฮียข้างๆพี่ออกหมดอะเมื่อกี้เจอเฮียกูออกหมดอะพี่ก็เห็นไหมพี่ก็ขายแล้วก็สับเป็นตัว ดาบดาบวีคนะแล้วก็ออกรองเท้าขึ้นมาเพราะว่าเกมนี้เราเจอทั้งเทเราเจอทั้งตัวเฮียอะไรแบบซีซีมันหนาเตอะอะเราออกการซีซีมันคุ้มกว่านะแล้วก็เออแล้วก็ late game อย่างเงี้ยเราเล่นป่าเราพยายามปล่อยเลนให้ carry นะเพราะว่า carry late game มันใช้คุ้มกว่านะเราเล่นป่าเราแค่ล้วงอะใช่ไหมเราคนดูมันไม่ต้องเอามาทำเกมอะไรอะ ตอนนี้ก็เคลียร์ไอตัว dark ม่วงนะตัวก๊อตม่วง มันม่วงมันม่วงแค่นั้นเลย เออคนดูว่าพี่ที่เล่น Nakroth ได้อยู่ไหมพี่ก็ว่าพี่ว่าพี่พอได้อยู่นะแต่ถ้าเป็น rank สูงพี่อาจจะเล่น Nakroth ไม่เก่งมากแต่ถ้าแบบเป็นเป็นอย่างเงี้ยเจอ rank ไม่สูงมากสามสิบดาวยี่สิบสามสิบดาวแบบคอนตรงคอนต้นเนี่ยพี่เล่น Nakroth ไหวอยู่ เฮียเขาเป็นตัวอาถรรพ์ว่ะเล่นทีไรกูข้อตลอดเลยอะไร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 เขาเรียกว่าซิกซงซิกแซกเอาเจ็บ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 หนูเจ็บหนูเจ็บหนูเจ็บ ตอนนี้พี่ก็ไปซับซับเทนนะ ไปหาคีบดูดลงดูดเลือดพี่เอา rune ดูดเลือดมาจังหวะเนี้ยตาเนี้ยตาเนี้ยใช่ปะล่ะคนดู rune ดูดเลือดมันคุ้มไงเล่นกัน Nakroth อะใช่ปะล่ะตอนนี้พี่ก็เคลียร์ล่างนะชิวๆคิดไลน์เหมือนเดิมเขาจะเป็นสปิดพงสปิดพุทนะทำลงทำเลนทีมก็จะเพิ่งไม่ตายโง่เด้อเฮียเห็นกูแยกเห็นกูแยกดันต้องบวกอะไม่เอานะอย่างนั้นอะ เห็นกูแยกดันมึงต้องประคองเลนนะแบบประคอง wave พอให้มันแบบกันลงกันอยู่อะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไปหาบงหาบวกยาอ่อนไอ้แกล้งบ้าอย่างนั้นอะใช่ปะล่ะคนรู้โอ้พี่แจมันอะไรของมันอะ โอ้ ดู บีแจรอดก็ให้กระทืบหน้าเลย อืมไงล่ะรอดมันรอดไหมล่ะ ทำไมมันไปลึกอย่างนั้นนะน้องโอ้พี่แจมันใช่ไหมเนี่ย กูแยกหนึ่งคนพอ เกมแม่งก็ตามเสือกแยกแม่งสองคนจะมันจะเอาเฮียอะไรไปรอดอ่ะคนดูมันต้องมีหนึ่งคนที่มันโดนปิดเว้ย ซึ่งเป็นแม่งไงบีแจไอ้เฮียโอ้ เฮ้ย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 โรเดียโรนัลโดแล้วมันดูด damage ไปแล้วไงพี่ก็ซัดเลย จังหวะเนี้ยแล้วพี่ก็ดับวงดับวีกดับวงดับวีกกับพี่ตีพี่ซัดนัวแล้วพี่สับของครับเคียวเป็นไงเฮียเทคนิคการสับการสับของสับของมือโคตรเร็วอ่ะเป็นไงเป็นไงเฮ้ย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 ที่มันมันโหดจังอ่ะเอานี่ไง โอ้ย ไอ้เฮียกูสองหนึ่งกูยังยังเกือบแพ้ตัวมันโหดเกินมาตรงมาจ้า เชื่อมันแฮกวะเมื่อกี้โอ้โดนปิดอีกแล้วอะคนดูผมโดนปิดอ่ะ ตอนนี้จังหวะนี้พี่ก็สับของนะเป็นแบบตายคงตายเกิดมา โอ้ยมันจะจบไหมเนี่ยวับทันไหมเนี่ย คนดูโอ้ลูมี่อ่ะเฮียเกมจบแล้วมั้ยเนี่ยรีบวับเลยโอ้ติดอากนี่อีกแม่งกูตายให้ได้เลยโอเคโอเคโอเคทันอยู่ทันอยู่ทัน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  โอเคยังทันยังทันดาวนี้ยังได้ดาวนี้ดาวนี้พี่ว่าโอกาสยังมี เฮียเกือบแพ้แต่เมื่อกี้อะรั่วเลยกู ตอนนี้ต้อง dark ชัวร์มึงว่าไงคนดู มึงว่ามึงว่ามึงว่ามัน dark ไหมพี่ว่ามัน dark แน่อะ attack เลย attack เลยพี่แจนมึงก็เรือดิโอ้เรือมึงไม่มีอีกไอ้เหี้ยเอ้ยยังไงอย่างเงี้ย โอเคแม่งไม่เปิดบอกคนดูมันโง่นะมันโง่นะ เปิดได้ไม่เปิดระวังจะโดนสวนละกันหมัดตรงเข้าที่หน้า ดักนะจังหวะนี้ดักพุ่มดักพุ่ม ทุบพุ่มกินคนพุ่มมรณมพุ่มมรณะจังหวะนี้พี่ก็เอาเคียวไว้สับนะโอ้ยโดนไอ้เหี้ยนั่นปะเนี่ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาออสล็อตว่าทีมเล่นโคตรดีอ่ะ เหี้ยเอาเลนกลางเลนกลางมึงม่วงมึงโดนเด้อกูรอปุ๊บไม่ไม่มาว่ะ เชื่อเฮ้ยอ่านเกมเยอะไปหน่อยโทษทีครับน้อง โอ้จังหวะนี้กูทำยังไงเนี่ย ชัดดงชัดดาวแล้วเสียไอ้เหี้ยไฮยาเตะตัวสำคัญ late game ไปแล้วว่าจะทำยังไงเนี่ยคนดูเสียได้อีกแล้วปะเนี่ย เสียตลอดอะไอ้เหี้ยกูเสียตลอดอะ โอ้ยจังหวะนี้พี่ต้องขี่เรือมั่นใจในเพื่อนต้องทีมว่าทำได้ ตอนนี้พี่เข้ามาพี่เข้ามาวงนงวงนัววงในแล้วพี่แล้วพี่สมัยไม่โดนไอ้เหี้ยนั่นนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกับตายกับตายกับตายมีหงมีฮิวมีหงมีฮิวแล้วพี่กดนี่รับครับเทนเอ้า เข้าสามรอดสองไอ้เหี้ยเออตรงคอนเซ็ปต์จริงๆเปิดก่อนด้วยปูดแต่ก็ไม่เป็นไรครับน้องเราอย่างน้อยมันก็ยังมีเราไงเราก็หาตัดวงตัด wave ตัดนู่นตัดนี้ไปก่อน โอ้ยยังกูจะไหวไหมเนี่ยยี่สิบสองนาทีแล้วนะ Nakroth เอาหน่อยเอ้ยคีร่ามันมาอ๋อคีร่ามันเลื่อนอ๋อตอนนี้พี่ก็รอนะแล้วอายารีอันติโพด เอาหวานเจียโมเยหวานเจียโมเยขออนุญาตเลยละกันกับตายนะตอนนี้พี่ก็มาฟาร์มคงพับที่ป่าเก็บดุดลงดุดเลือดเก็บคงเก็บเงินเอาไว้สับของสับของเงินสี่พันน่าจะพอนะคุณดูใช่ปะล่ะ สับได้ทั้งเกมอ่ะสี่พันกูจังหวะเนี้ยเอ้ยเปิดอ๋อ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 โอ้เจ็บเจ็บเจ็บหนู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 เจ็บเจ็บเหลือเกินโดนไปก่อนโซโล่คง solo queue ที่ Nakroth โคตรโหดอ่ะ ฉับเดียวพอไอ้ก็เทนคุยเทนไปคุยกับร่างมะม่วงร่างมะม่วงนะ ไม่เท่าไหร่นี่หว่า พอดูว่าผมจะชนะมาตอนเนี้ยถ้าแพ้มาผมหานะ เอ้ยเฮ้ยอะไรอะไรมึนอะไรของมึงหมาจ้างจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่บ่อมึงเอาใช่บ่อสักกำบงสักกำบ่อ โอ้โหมันไอ้เหี้ยเออเสียงไอ้เหี้ยไอ้ยาโคตรแหลมแหล่เลยอะไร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 นี่ไงโดนไปก่อน ตัดเลือดตัดเนื้อตัดหนองตอนนี้พี่ก็เปิดเลยตอนนี้พี่มั่นใจในทีมศักยภาพของเรามันทำได้เว้ยเพราะว่าอะไรมีฮายามีไอ้เชี่ยลิโลลิเลียยังไงก็ได้ชิวๆไม่คิดอะไรแล้วก็มีบีแจนโซนให้โอ้โหเป็นไงคนดูจังหวะเซอร์ไพรส์เปิดดักเป็นไงเชื่อพี่ยังอ่ะเปิดคงเปิดก๊อตนาทีที่ยี่สิบสามนะ เอ้ยมันหอบเอ้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงได้นี่อยู่เอ้ยกูเอาสุดนะกูเอาสุดกูเอาสุดกูเอาสุดไม่เอาทรงเอาสุดไม่เอาทรงตอนนี้ก็ทำ wave นะครับน้อง ไอ้วีแจมพลาดไปแล้วเราก็ปล่อยเพื่อนพลาดไปนะเราก็ต้องไปทำทำ wave นะครับน้อง สิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับน้องเกมจบเกมจบได้ที่ป้อมนะครับเพราะงั้นเราทำ wave ดีกว่าเชื่อพี่ ถ้าเราอยากชนะนะแต่ถ้าเราอยากบ้ามันยาอ่อนก็ไปบวกเฮียแกล้งบ้าไปแต่กูอยากเอาชนะไงกูหิวดาวไงหิวดาวหิวแผลหิวคงหิวคลิปอะอยากเอาคลิปมาให้น้องๆได้ดูกัน จังหวะนี้พี่ก็เซ็ตของนะจะเอาเป็นไอตัว แข็งแล้วก็ออกแล้วก็สับสับเป็นเคียวมันก็จะเป็น combo ตายเกิดแข็งแล้วก็เคียวนะน้อง combo basic เลยอันเนี้ย น่าสับง่ายที่สุดแล้วสับสับไม่ยาก ประมาณนี้ตอนนี้ก็มาทำบนนะ มันอยู่กลางสามเมื่อกี้พี่เห็นใน map แต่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 น่าจะกลางสี่แหละมันคงไม่มีใครแยกหรอกใช่ไหมล่ะคนดูจังหวะนี้พี่ก็โอ้ยโดนโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บหนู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 เจ็บ โหโคตรแรงอ่ะคนดู จังหวะนี้ยังไงพี่ก็ไปแดกปุ๊บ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 โอ้โหเหลือหนึ่งอ่ะคนดูเชี่ยแล้วกูรอดด้วยโอ้โห เหลือหนึ่งดูกูรอดได้กูรอดได้ไง จังหวะนี้พี่ก็ไปรีนะ ไอเว็บชนไงโอ้โหแล้วคีบมันเสือกไปตีคนไงมันมันไม่ตีป้อมมาเอ้าไอ้เพื่อนกูแตกอะไรอ่ะ เพื่อนมันจะไปตายทำไมวะมันจบไม่ได้อ่ะมันจบจบทำไมมันมันคิดมันคิดว่ามันจบได้เหรอวะฮายาน้อง โอ้แทงเถิงก็ไม่มีเฮีย อะไรนะอะไรนะมาจ้ามันบ้าอะไรของมันอะเดี๋ยวกูสวนนะห้างมากูสวนเข้าขมับนะไอ้เหี้ยมั่ว แต่วันนี้ก็ไปทำร่างครับน้องๆนี่เราก็กลับมาให้อาญามันขี่นะ ตัวนี้พี่อยากละกันหิวหิวหิวไม่น่ามีคนพี่ก็เคลียร์เลยละกัน โอ้ยคนดูเฮ้ยเอ้ยมือเก่งอ่ะเก่งมืออีกมืองออ่ะเกมนานจัดอ่ะยี่สิบกว่านาทีอ่ะยี่สิบห้านาทีอ่ะเกมมันตึงโพด จังหวะนี้เล่นกลางพี่เห็นนะพี่หิวพี่หิวไอ้เหี้ยเทมันหลุดเดี่ยวไปนู่นนะตอนนี้ว่าพี่เห็นสองตัวนี้โง่เออมาปุ๊บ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 โอ้โหได้มาหนึ่ง มีเกิดพี่ก็กลับมาซ้ำนี่ได้มาอีกหนึ่งแล้วก็พี่ก็มาแดดแล้วก็พี่ก็เก็บไปสองนี้พี่ก็กดตีพุ่งนี่ไงเอาหัวเอาไปสองตัวแล้วพี่ก็กดสับของเหมือนที่เราเซตเหมือนเหมือนเราเซตไว้ปุ๊บกดปุ๊บเป็นไงเป็นไงเอาใส่ของโอ้โหแล้วพี่ก็หลบโอ้โหดิจิตอลดิจิตอลนะจังหวะเนี้ย แล้วจังหวะพี่พี่มีคนพี่มีเคียวพี่ก็มาตีดูดลงดูดเลือดนะโอ้โหเป็นไงพี่รอเฉยอะเป็นไงคนดู เฮียแลกไปสองอ่ะหนึ่งแลกสองสยองก็จัดแล้วเพื่อนก็จบบ้านให้เราจีจีชิวๆไม่คิดอะไรเพราะไอ้ม่วงมันตีป้อมพังไง ก็ฝากคนดูนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแม่งทุกอย่างอ่ะมีเฮียอะไรก็กดได้ไหมน้องเกมตึงขนาดนี้อ่ะให้กำลังใจกันน้อย ฮะแค่นี้นะครับน้องๆฝากไว้ให้คิดชีวิตคนละแบบเว้ยขอลากันไปด้วยพลังฮิมังกรซอนะครับน้องๆ ฮิวมังกาซอ เยี่ย
อยากเติมเต็มความเบียว ต้องนี่เลยร้านฟูยุซัง ร้านเติมเกมคุณภาพราคาสบายกระเป๋า ร้านนี้มีเกมต่างๆให้คุณเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือ mobile ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกมชื่อดังอย่าง ที เอฟ ที Genshin Impact Honkai Star Rail หรือเกมหมาที่เจ้าของช่องรักอย่าง อาร์ โอ วี กับ skin ใหม่ของไบรอนอิตาริยูจิคิดถึงร้านเติมเกมคุณภาพต้องฟูยุซังเท่านั้น ร้านที่ไม่ได้เติมเต็มแค่ skin แต่เติมเต็มความเบียวให้กับคุณด้วย ใครพร้อมเติมเต็มความเบียวกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย